สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอกก็นำเลขคนฝันแม่นไม่ขอออกนามนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะอ่า สำหรับเลขคนฝันแม่นนะคะก็แอดมินก็สอบถามนะคะก็บอกว่าเข้ามาแล้วสิบสองงวดติดนะคะ แอดมินเอกก็เลยเอามาฝากแฟน เอฟ ซี ทางช่องเช่นเดิมนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าบนล่างเลยนะคะตรงๆนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะ สำหรับเลขคนฝันแม่นไม่ขอออกนามนะคะบอกว่าส่วนมากนะคะจะเข้าสองตัวบนนะคะย้ำนะคะส่วนมากนะคะจะเข้าสองตัวบนนะคะ อ่าแล้วก็ เลขที่จะเข้าบนล่างนะคะก็ นานๆเป็นบางครั้งนะคะอันนี้คนฝันแม่นไม่ขอออกนามบอกกับแอดมินนะคะ เรามาดูตัวเลขสำหรับงวดนี้เลยเนาะ บอกก่อนนะคะปกตินะคะปกติ คนฝันแม่นไม่เคยให้เลขสามตัวนะคะ แต่งวดนี้ให้มานะคะไม่เคยได้เลขสามตัวนะคะไม่เคยฝันได้เลขสามตัวนะคะ งวดนี้ฝันได้นะคะก็เลยให้มานะคะ อ่าเรามาดูกันเลยเนาะเลขที่ฝันนะคะได้ อ่าสี่สองเจ็ดนะคะย้ำนะคะสี่สองเจ็ด อ่าแล้วก็สี่สองแปดนะคะ สามตัวนะคะสี่สองเจ็ด สี่สองแปดนะคะ อ่าตัวเน้นนะคะตัวเน้นตัวฟันเลยนะคะคือสี่สองเจ็ดนะคะ ตัวกันตัวรองนะคะสี่สองแปดนะคะอันนี้ก็สี่สองแปดนะคะคือตัวกันตัวรองนะคะก็ซื้อติดไว้ด้วยนะคะ สองตัวนะคะสองตัวบนนะคะมีสองเจ็ดสองแปดนะคะ เน้นอยู่ที่สองเจ็ดนะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะก็ลองพิจารณาดูเนาะทางช่องก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ไม่สนับสนุน การพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะ ล่างนะคะให้มาสามชุดนะคะเลขล่างให้มาสามชุดนะคะมีหนึ่งหก สองเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะคะ เน้นอยู่ที่อ่าสองเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะคะแอดมินสอบถามว่าทำไมสองเจ็ดให้บนล่างเลยนะคะ คนฝันแม่นไม่ขอออกนามนะคะบอกกับแอดมินว่า เลขสองเจ็ดนะคะมันดังนะคะมัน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 น่าจะมานะคะอ่าแกก็เลยบอกว่ามันเป็นเลขฝันนะคะก็เลยให้อ่าบนล่างนะคะถ้าไม่มาบนก็มาล่างนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับอ่าตัวเลขคนฝันแม่นไม่ขอออกนามนะคะตัวเลขก็ไม่เยอะเนาะ อ่าเลขบนนะคะมีสามเอ้ยขออภัยนะคะเลขบนมีสองชุดนะคะ แล้วก็สองตัวก็สองชุดนะคะแล้วก็ เลขล่างนะคะสามชุดก็ไม่เยอะนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ ซื้อก็ขอให้มีสติด้วยนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ แอดมินเอก็ย้ำเสมอนะคะว่าซื้อขอให้มีสติอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะ ตัวเลขนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดมินเอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ปังๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องเอพารวยด้วย